ผมก็วิ่งมารวบก่อนใช่ถูกต้องเลยไม่เป็นตา
เรกีเรืองสนานนท์รองผบ.ตร.ฝ่ายปราบปรามนะครับเป็นผู้บริการเรื่องนี้อยู่เรื่องปราบปรามเงินกู้นอกระบบนะฮะ ก็ได้สั่งการมาบก.ปคบ.นะผมก็สั่งการให้ลูกน้องไปดำเนินการวันนี้นะครับเฉพาะวันนี้วันเดียวเนี่ยเราดำเนินการสามารถดำเนินการจับกุมได้ ผลงานหมดดำเนินคดี14 คดีแล้วก็ผู้ต้องหา23 รายนะครับ ออกไปเช้าๆหน่อยนะครับออกไปเช้านะของกลางเยอะมากแต่ว่าวันนี้ก็ ไปเงินมีสองส่วนส่วนหนึ่งทำร้ายร่างกายหรือการด่าประจานต่อที่ฐานะให้อับอายหรือทำร้ายร่างกายนะครับ หรือทำลายทรัพย์สินที่เป็นข่าวมาแล้วก็ทราบกันอยู่นะครับให้ร้องเรียนสายด่วนนะฮะบก.ปคบ. 1135นะครับเรามีสายด่วนตลอด รับเรื่องราวร้องทุกข์ตลอด24 ชั่วโมง
อันนี้จะพูดนะเป็นรถใหญ่
เปียกจันทบุรีนะครับทางภาคตะวันออกนะครับหรือแถวอุทัยธานีเนี่ยดังๆนักการเมืองดังๆอุทัยธานีเนี่ยเขาก็ ขยายเครือข่ายไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เซ็นชื่ออย่างเดียวครับ เซ็นชื่ออย่างเดียวรายละเอียดมีแต่ถ่ายทะเบียนบัตรประชาชนไว้แล้วก็รายละเอียดไม่ลง
หน่วยก็ใส่ใจ
นี่
ครับ
ที่ท่านผู้บังคับการได้เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ ก็คงจะเป็นระดับ เจ้าหน้าที่สำหรับการไป เก็บการติดต่อเบื้องต้นแต่ ในกระบวนการเนี่ยเท่าที่ท่านผู้การได้แจ้งให้ทราบเนี่ย ก็จะมีในทุนมีผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะเป็นเครือข่ายโครงข่ายคล้ายๆพีระมิดนะซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องขยายผลในการสืบสวนต่อไป
แล้วก็ที่เมืองจันทบุรีกลุ่มจันทบุรีขยายภาคตะวันออกโดยชื่อว่าเปียกจันทร์เมืองจันทร์เนี่ยก็จะมีเครือข่ายแล้วก็พวกนี้ถึงต่างประเทศหมดนะทั่วประเทศนะครับอย่างกลุ่มโดยเฉพาะนักการเมือง ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็ขยายเครือข่ายทั่วประเทศนะครับ
แล้ว14 ราย
สองกลุ่มนะครับกลุ่มนนทบุรีกลุ่มลำลูกกาแล้วก็กลุ่มในกรุงเทพมหานครครับ
รวมท่านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกวัชพลประสานราชกิจนะครับได้มีวิทยุสั่งการนะครับให้เร่งระดมกวาดล้างอาชญากรรม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนอกจากจะเป็นอาวุธสงครามก็ดีนะครับการลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอลก็ดี แก๊งเงินกู้นอกระบบก็ดีก็รวมทั้งหมดทั้งเรื่องแรงงานต่างด้าวอันนี้ก็คงจะเป็นการ เน้นย้ำกำชับกระตุ้นการปฏิบัติหน้าเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อจะได้ให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับ ที่